วันนี้เราจะมาดูกันนะครับ วันนี้เราจะชนอันนี้กันได้ไหม วันนี้เรามาดูกันนะครับว่าเราจะเอารถคันนี้หรือสามคันนี้เอง จะชน กันเพลงที่พี่ผมสร้างนั่นเองเป็นคนถ่ายคลิปนั่นเองนะครับ นี่คือจากนั้นเราก็จะดูกันนะครับว่า รถหรือ กันเพลงจะชนะนั่นเองผมคิดว่าน่าจะลดนะว่ามันแข็งเก่งกว่าไปดูกันเลย นี่นะครับคือ ผมยังไม่บอกทุกคนเลยว่าคันเก่าเนี่ยมัน ดูดิมันเล็ก เดี๋ยว ผมอยากให้มันใหญ่กว่านี้เดี๋ยวเราจะเพิ่มเป็นเลเวล2เลยทุกคน คันนี้ ตกรอบ มาดูคันนี้กันครับเป็นรถกระบะเก่านะที่เก่ามากๆเลย คือวันนี้ก็กลับมาบ้านแล้วเราไปลองดูกันเลยนะครับ ในตอนนี้ลองดูขั้นตอนสุดท้าย ในวันนี้ มันเอา
ทำไมทีวีตรงนี้ล่ะลูก
เนี่ยเป็นอาผานั่นเองไม่มีรูไม่มีซอกแต่ตรงนี้ เร็วที่สุด ดีที่สุด มันน่าจะทะลุหมดเลยนะเนี่ยกันใหญ่ขนาดนี้ดีแน่ ไปเจอกัน
เด็กครับ
สวัสดีครับคุณคือวันนี้ หนังก็จบไปแล้วครับ ไม่ใช่หนังนี่การ์ตูน
หนัง มันการ์ตูนเหรอ
ไม่ใช่การ์ตูนแต่เป็นคลิป เนาะ คือวันนี้เราก็แบบ เป็นตอนสุดท้ายละที่เราจะถ่ายต่อไป แต่ตอนนี้
งงตอนสุดท้ายเลย
ก็ตอนสุดท้ายไงเดี๋ยวข้างหน้าเราจะมาถ่ายอีกไง
อืม
เขาจะเปล่า เรามาถึงสิ้นสุดแล้วนะครับ
ไปได้ยัง ไปได้ยัง
ทีนี้แล้วลาก่อนนะครับขอบคุณครับที่มาชมคลิปของเรานะครับขอบคุณมากเลยนะครับ